เนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการนะครับ ดูข้ามตอนไป
สมัยก่อนนี่กูดูเลย
ดูอะไร
เทเลทับบี้
ไปดูตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ไปดูตอนที่ท้ายๆนะครับ ก็มีน้องๆนะครับคอมเมนต์มาว่า ให้พี่กลับไปดูตอนที่1ใหม่นะครับ
น้องชื่อว่า
ลองชื่ออะไร
น้องชื่อมันอ่านยากอยู่เหี้ย NCT 4
ไหนน้องคนไหน
ใน YouTube
อ๋อ
น้องในคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์
แล้วน้องคนนั้นน่ะ
แต่มันไม่มีนี่
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
แล้ว
ส่วนนี้เราก็จะมาจัดให้นะครับแบบเน้นๆ
น้องคนนั้นบอกว่า
ไม่ใช่แล้วมึง
ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมอีกคนนึงหายไป
ว่านี่คือห้องของผมครับผม
นี่ห้องกู
ไม่ห้องกู
นี่ห้องกูกูเพิ่งกลับมาเนี่ย
ไม่นี่ห้องกู
แล้วกูกลับ
สรุปเป็นห้อง GR ไม่ใช่ห้อง
ปุ่น
ห้องผม
เอ้า
ฮะ เฮียเซอร์ EP ใหม่ EP หน้า EP หน้าเป็นหายไม่มาไม่มาเดี๋ยวเราจะเริ่มดูแต่ EP ที่1ถึง12ครับ
ยัง
ต้องวงจรเปิด
ยัง
นี่มันเลย
เฮ้ย
ก็ออกมาได้สักทีเดี๋ยวได้ซิมีอะไรบ้าง น่ารักนี่มันน่ากินจริง
ถ้าเกิดมึงเจอไอ้ตัวเนี้ยอยู่ในห้องน้ำมึงกล้าเข้าไหม
กูนึกถึง JR คนแรก
ทำไมไม่อยู่วะโอเคเข้าน้ำบ่อยๆนี่ผิดแล้ว
พวกเราสองตัวได้ ในวันนี้
เคเอาที่ฉี่ไปเลยในริม
แล้วเป็นหัวเขียวเลย
เอาคนนึงก็มีในส้วมคนเดียว มีหัวชี้ด้วย
มีคนด้วย
มีคนด้วยเหรอวะ
สวัสดีทุกคน วันนี้
มีคนเดินเหยียบ
เออว่ะมึงเห็น
พวกมนุษย์หน้าโง่ทั้งหลายเพราะฉะนั้นยอมจำนนต่อพวกเราสักถ้าไม่อยากตาย
อร่อยไหมเธอ
อร่อยมากๆเลยค่ะที่รัก
ให้เปิดประตูเลย
จูจีกันแถวนี้อ้าวไหนๆก็จูจีกันแล้วข้ามีข้อเสนอให้เจ้ามาเป็นพวกข้า
ข้อเสนออะไรกันเล่ามาที่นี่เพื่อจะบังคับคนให้มาเป็นพวกเรา
ตอนแรกมันเป็นแบบจิ๋ว
อ๋อแปลว่าที่ EP หลังที่ไม่มีคนเพราะว่าไอ้พวกนี้มันอาจจะล้างบางหมดหรือเปล่า
เป็นไปได้
คิดว่าอย่าง
ของโลก
ของโลก
ไงส้วมยึดของโลกเลย
ช่วงนี้ของโลก
กิบดิบดุมบัมบัมเม
เฮ้ยมีรถถังด้วย
อยู่กันอย่าง
ว้าว
ลอยได้ Oh my god my god โอ้มีเยอะมีเยอะ
กูคนข้างบ้านด่ากูดิ
กูดูคลิปไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเต้นกันให้มันกัน
เยอะเยอะ
โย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 
ทำให้พวกแกมากลายเป็นพวกฉันกันง่ายได้
โย
เดี๋ยวนะใครมาเอาชักโครกมาไว้ตรงนี้วะเนี่ย แล้วใครจะใช้กัน ไอ้มันเห็นกูนะเว้ยไอ้มึงเข้ามามันเห็นกูไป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 
เออว่ะเออจะโค้ง
เออ
รู้สึกแปลกขึ้นทุกวัน
เอามึงไปไหนอะ
มีตัวเหรอน่าเกลียดชะมัดเลยอ่ะสามเลยขึ้นมาเลยสาม
แต่ว่าลูกน้องกูอ่ะคนจะโขงลูกน้องกูใช่ไหม จัดการจัดการเลยทุกคน
เฮ้ยมันหัวกล้อง มันเป็นศัตรูกันเหรอเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่วันที่โลก
มาทำไม
ศัตรูของหัวส้วมออกมาปะ เป็นมนุษย์หัวกล้อง
ไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยรูปปั้นน่าเกลียดมากเลย
กำลังจะพูดเลย
ไอ้หนูพูดจาแบบไม่เห็นเรากันเลยไงวะ
อนุสาวรีย์โถส้วม
อนุสาวรีย์โถส้วม
เนี่ยกดจบแพ้
เฮ้ยจริงๆมันตายง่ายขนาด
โอ้มันตายง่ายเลย
ได้ไปกินแล้วโอ้ย เสียงอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ยตำรวจมีตำรวจด้วย
มีตำรวจด้วย
เย่แล้วไงแผนล้มแล้วเหรอ
ตำรวจบ้านเราน่าจะมีอย่างนี้บ้างนะ
ที่นะที่ตามสายสีม่วง
ฮะไก่เหรอ สะโครกที่ดูเป็นไก่เลย
เออมี วีด้วย
เออ
นั่นแหละต้องการจัดการมันเลย
เฮ้ยเฮ้ยกิน
เฮ้ย
ตายง่ายเกิน
เออกดจะโครก skibidi มันมาจากไหนวะ
เออมาจากไหนวะ สำหรับใครนะครับที่รู้ว่า Skibidi มาจากไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป พวกเราจะไม่มีรางวัลให้
มาจากส้วม
เพื่อนๆคิดว่ามาจากไหน
มาจากส้วม
เฮีย
มาจากอวกาศ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมนุษย์กลายพันธุ์หรือเปล่า
มันมาจากสมองของคนที่เพี้ยนมาก
ใช่
เพราะมาจากคนทำเว้ย
มาจากคนทำ
ใช่
dafaqboom
อืม
ครับ
ๆช่องอยู่นี่
ครับนี่ครับ ตามนะครับ
ครับทีนี้นะครับสำคัญกว่านะครับ
ใช่ครับ ผมหล่อ
อย่าลืมกดติดตามคลิปเรา
ใช่แล้ว
พอแล้ว
เฮ้ยทำไมส้วมมันอ่อนจังวะ
เออ กดชักโครกสิกดดินี่
เออไอ้ตายง่ายว่ะโอ้อ่อนเหลือเกิน
ราชี
เฮ้ย
โอ้ยใครสู้ได้เนี่ย
เดี๋ยวมันเอาเกต โอ้
ว้าวสนุกไปเลย
ว้าว
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ตอนหน้าอยากให้พวกเราทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะทำตอนที่ 13 ถึง 24 ถ้ามีก็จะทำไม่มีก็เจอกัน
เราจะมาดูทอแทน
เรามาดูทอน
จะมาดูทอแทน
เออเนี่ยก็ซิล่า
ตามนะไปเรื่อย